เราบัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงในฐานะนักศึกษาเก่าของสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือว่านิด้ารุ่น MPA 17 กรุงเทพ และก็นิด้า 8 ลำพูน มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของสมาคมนักศึกษาเก่านิด้าภาคเหนือ ร่วมกับท่านอาจารย์นิมิตได้เข้าร่วมประชุม สมาคมนักศึกษาเก่า สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์นิด้าที่กรุงเทพ ซึ่งมีท่านพลเอกธีรเดชเป็นนายกสมาคม และอาจารย์ดรประดิษฐ์เป็นเลขาธิการสมาคม ได้จัดการประชุม ซึ่งมีสมาชิก ของ สมาคม นักศึกษาเก่านิด้ามาร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง และก็ยังมีตัวแทนจากภาคต่างๆ ได้เข้ามาร่วมประชุมด้วย และก็ยังได้รับเกียรติจากอธิการบดี สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ได้กรุณาเข้าร่วมประชุมด้วย เรื่องสำคัญหลาย ๆ เรื่องในการประชุมในครั้งนี้ ที่ลุงแดงอยากจะนำมาเล่าให้ฟัง ก็คือเรื่องของความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวนิด้าทั่วประเทศไทยที่เป็นนักศึกษาเก่าของนิด้าเราได้จัดกิจกรรมโบลิ่งการกุศล ถึงแม้ว่าจะเจอภาวะวิกฤตจากโควิด แต่พวกเราก็มีการร่วมระดมทุนเพื่อหารายได้ให้กับทางสมาคม นักศึกษาเก่านิด้าที่กรุงเทพได้รายได้ร่วม 1 ล้านบาท นี่คือน้ำจิตน้ำใจ จากพวกเราชาวนิด้าที่ร่วมแรงร่วมใจกัน เงินส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือนักรบชุดขาวที่โรงพยาบาลบุษราคัมที่กรุงเทพสู้ภัยโควิดกันนะครับ และนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการกุศลอะไรอีกต่างๆ มากมาย และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ลุงแดงอยากจะ บอกกล่าวให้ นักศึกษาเก่านิด้าทุกคนได้ ดีใจว่าเรากำลังจะมี แอปพลิเคชันสำหรับนักศึกษาเก่านิด้าเพื่อที่เวลาใครจะตามหาเพื่อน ตัวเองเวลาหายก็สามารถจะตามเจอได้ โปรดติดตามแอปพลิเคชันนิด้า Alumni ที่กำลังจะมีการพัฒนาและก็ทำให้นักศึกษาเก่านิด้าได้มาพบปะและพูดคุยกัน เพื่อเราจะได้นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองกันต่อไป หลังจากสถานการณ์โควิด ครั้งนี้ผ่านไป เชื่อว่าพวกเรานักศึกษาเก่านิด้าจะนำปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลง หรือว่า Wisdom for Change ทำให้ประเทศชาติเรา ฟื้นจากวิกฤตในครั้งนี้ ขอพวกเราร่วมแรงร่วมใจ ชาวนิด้าทุกท่านมาเป็นสมาชิกสมาคมนิด้าแล้วมารวมพลังกันเพื่อที่จะทำกิจกรรมดีๆกันต่อไป ลุงแดงก็เลยถือโอกาสนำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่ นักศึกษาเก่านิด้าทั่วประเทศได้ร่วมภาคภูมิใจในการที่เราได้เป็นนักศึกษาเก่าของนิด้ากันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
นิด้านั้นใสมุ่งมั่นรับใช้เพื่อชาติไทยเอ่ย นิด้านั้นใสมุ่งมั่นรับใช้เพื่อชาติไทยเอ่ย